สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกชายจะมากินข้าวกลางวันด้วยป้าแมงก็เตรียมอาหารไว้ รอลูกชายค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าป้าแมงเตรียมเมนูอะไรไว้รอลูกชายค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ ชะอมไข่หรือไข่ชะอมค่ะ แล้วนี่ก็ ปลาทูทอดนะคะ ลูกชายจะมากินข้าวด้วยป้าแมงก็เลยดู ในตู้เย็นนะคะว่ามีอะไรที่พอจะทำ เป็นอาหารกลางวันวันนี้ได้บ้างนะคะ ก็มีกะปิเนาะแล้วก็ปลาทู ไข่นะคะป้าแมงก็เลยลงไปสวนนะคะ ไปเก็บชะอม แล้วก็มาทำชะอมไข่แล้วก็ ไปเก็บมะเขือพวงมาแล้วก็พริกนะคะ มาตำน้ำพริกกะปิค่ะ ก็เลยได้เมนู น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอดแล้วก็ไข่ชะอมค่ะ วันนี้ ก็กิน เตรียมไว้รอลูกชายมานะคะ กินอาหารกลางวันด้วยกันค่ะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ มาแนะนำเมนู <laughs> ง่ายๆค่ะที่ คุณก็ทำได้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ